แบบฝึกหัดรายวิชาพื้นฐานคณิตศาสตร์เล่มหนึ่งชั้นประถมศึกษาปีที่สองหน้าหนึ่งร้อยยี่สิบสอง อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะคะทุกคน และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ต่อๆไปนะคะ หน้าหนึ่งร้อยยี่สิบสองสร้างโจทย์ปัญหา เป็นตัวอย่างโจทย์นะคะ ระยะทางจากบ้านนกไปสนามเด็กเล่น สามร้อย เมตร ระยะทางจากบ้านนกไปตลาด สี่ร้อยห้าสิบ เมตร ระยะทางจากบ้านนกไปตลาดมากกว่าระยะทางจากบ้านนกไปสนามเด็กเล่นเท่าไร นะคะ วิธีการหาคำตอบมากกว่ากันเท่าไรก็ต้องทำวิธีลบนะคะนำตัวจำนวนที่มากกว่าเป็นตัวตั้ง ค่ะ หาคำตอบนะคะ วิธีทำอ่ะเราอาจจะเขียนว่าระยะทางจากบ้านนกไปตลาด สี่ร้อยห้าสิบ เมตร เป็นบรรทัดด้านบนก็ได้นะคะ บรรทัดที่สองก็จะเขียนว่าระยะทางจากบ้านนกไปสนามเด็กเล่น สามร้อย เมตร ใส่เครื่องหมายลบขีดเส้นใต้หนึ่งเส้นนะคะ บรรทัดที่สามก็เขียนว่าระยะทางจากบ้านนกไปตลาดมากกว่าระยะทางจากบ้านนกไปสนามเด็กเล่น ทำการลบเลขเลยนะคะ ศูนย์ลบศูนย์เหลือศูนย์ ห้าลบศูนย์เหลือห้า สี่ลบสามเหลือหนึ่ง ก็จะตอบได้ว่าระยะทางจากบ้านนกไปตลาดมากกว่าระยะทางจากบ้านนกไปสนามเด็กเล่น หนึ่งร้อยห้าสิบ เมตร อยากเก่งคณิตคิดถึงคุณครูผึ้ง